ต้องบอกว่าเป็นคนที่ดังใน TikTok แต่ว่าไม่มี TikTok นะครับผู้ชมครับไวรัลนี้กำลังเป็นที่โด่งดังมากใครที่เล่น TikTok เนี่ยต้องเคยเจอนะครับหรือว่าต้องเต้นเป็นแหละกับท่างูในตำนานครับ ผู้ชายคนนี้นะครับเขา ถูกเรียกว่าตัวตึงเยาวราชครับเป็นคลิปนะครับที่มีคนเนี่ยมาถ่ายลง คือเขาเนี่ยเดินอยู่แถวเยาวราชสำเพ็งนะครับอยู่ในแถวนั้นแหละเดินพร้อมกับลำโพงคู่ใจครับแล้วก็จะมีการเต้นท่างูแบบนี้นะครับเต้นแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นไวรัลอยู่ในโลก TikTok แล้วก็โลกออนไลน์ตอนนี้อย่างมากบุคคลที่มีชื่อเสียงคนดังหลายคนครับเอาไป cover กับเพลงนี้แล้วก็ท่าเต้นนี้นะครับซึ่งมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมไปเจอคลิปปรากฏว่าลำโพงหายไปแล้วนะครับเขาบอกว่าขายไปแล้วมีคนขอซื้อนี่ นะครับเขาจะเดินมากับท่าเต้นประจำตัวแล้วก็ลำโพงคู่ใจลำโพงใหญ่มากครับผมไม่รู้ว่าหนักไหม <laughs> น่าจะหนักนะครับแล้วก็เหน็บข้างๆเอวของผู้ชมแล้วก็เดินไปแล้วก็ท่าเต้นไปเรื่อยเต้นไปเรื่อยตอนนี้กลายเป็นคนดังในโลก TikTok อย่างมากคลิปเขานะครับล่าสุดเนี่ยพี่แจ๊สตลกชื่อดังเนี่ยเอาไป cover ใน Joker Family ด้วยให้คุณผู้ชมไปดูคลิปบางช่วงครับ
วันนี้แต่งตัวแนวไว้ด้วยนะเกงสามส่วนอ่ะ เจอพอดีเจอพอดี แบตหมดแล้วเหรอชาร์จก่อนไหม แบตหมดไม่ได้รู้เต้นเลยวันเนี้ย อ้าวนิดนิดนึงนิดนึงเอ้า สับขาสับขาสับขาด้วย โอ้ คนดังใน TikTok เลย แบตหมดเปิดละเปิดดังมาหน่อยแบตหมด
นี่ ท่านี้นะครับท่างูเดินไปเรื่อยๆนะครับเป็นคนดังแล้วไม่รู้เขารู้ตัวหรือเปล่านะครับใน TikTok เนี่ย cover กันเพียบกับท่างูในตำนานภายใต้แฮชแท็กตัวตึงเยาวราชสุดยอดจริงๆนะครับเห็นว่าจะมีคนขอซื้อลำโพงลำโพงให้ด้วย แฟนคลับไปเจอเนี่ยใครไปเยาวราชเคยเจอลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่า เพลงงูมันไหมอยากไปดูอยากไปดูจริงๆเหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไงก็อยากรู้ว่า เขา มันมันเรียกรอยยิ้มเรียกเสียงเรียกเรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะได้นะครับเมื่อเห็นแล้วเนี่ยเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็เครียดกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเมื่อไปเจอเนี่ยคนก็บอกว่าอมยิ้มเลยหัวเราะแล้วยิ่งถูกนำมา cover เนี่ยนะครับสุดยอดจริงๆครับ